จะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ได้มีการคุยกับกระติกละก็เคลียร์ใจกันไปหลายเรื่องทั้งเรื่องที่เราโทรไปแล้วก็เรื่องที่ต่างๆนานานะฮะหลังจากนี้ก็คือแอนนาก็จะมูฟออนละเพราะหนังก็หายสงสัยในหลายๆประเด็นแล้วก็อยาก อย่ากทุกคนนะ,นะฮะอันนี้เราขอร้องนะฮะถ้าเกิดว่าภาพหลุดตอนที่แบบมันมีภาพที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราย้ำหินรอบเลยว่าลบให้หน่อยอย่าแช่เอาไปแล้วก็พยายามโพสต์ตอนที่โมสวยๆไว้โพสตอนรูปที่โมแบบโอเคดีกว่าไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นภาพตัวเองที่ไม่สวยหรอกแล้วก็ เบื้องต้นคุณแม่จะเป็นคนจัดการเรื่องพิธีทั้งหมดส่วนเจ้าภาพก็น่าจะเป็นเพื่อนๆกันมีพี่เอซูเบชัยแล้วก็มีน้องๆน,น้องคิงหรือว่าอีกหลายๆคนช่วยกันเป็นเจ้าภาพจัดกันทางพิธีคริสจัดกันแบบคริสนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องบทเหตุเรื่องอะไรเงี้ยนะ่ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่านะ่าได้รับคําตอบหลายๆอย่างจากกระติกละอัน่าไม่มีคําถามอะไรต่อทางเรื่องไอจีซึ่ง ไอก็คือดูแล้วก็คือไม่มีใครล็อกอินเข้าไปน่าจะเป็นการเผลอกดลบจากทางทางญาญานมากกว่าแล้วก็เมื่อกี้เบิร์ดขอไว้เบิร์ดขอไว้เรื่องหนึ่งก็คืออยากให้นานเนี่ย เอาสภาพโมมาขายแล้วก็เอาเงินอะมอบให้โบดเดี๋ยวนจะทำให้ให้เบิร์ดเรื่องนี้แล้วก็ําให้โมถือว่าเป็นการช่วยช่วยครั้งสุดท้ายจริงๆโมอะ่ะมีคือตัวโมเองอะเขาเคยสั่งเสียไว้ว่าสมัยก่อนว่าตอนสมัยเรียนมหาลาัยด้วยกันอะเราก็เคยคุยกันว่าโมเราวันนึงถ้าเกิดทำเป็นอะไรไปจริงๆจ,จ,จะทำยังไง มก็เคยบอกไว้ว่าถ้าฉันเป็นอะไรให้เอาอาจารย์ร่างกายฉันไปเป็นอาจารย์ใหญ่แต่วันนี้มันน่ามันน่าจะเป็นไม่ได้แล้วล่ะมันน่าจะไม่สามารถวิสุทธ์ไม่สามารถบริจาคอะไรได้เพราะว่าร่างกายอยู่ในน้ํานานเกินไป อันนี้กลับจะลงบายแล้วนะฮะเราก็อยากให้ทุกคนนะ่ะคือท้ารักโมรักโมแล้วก็เข้าใจโมซัพพอร์ตอันนั้นอยากให้ซัพพอร์ตอย่างเบิร์ดก็ได้เบิร์ดแฟนโมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคงเป็นคนเดียวในในโลกที่เขาคงห่วงเพราะอย่างแม่แม่ก็มีครอบครัวแต่เบิร์ดเพิ่งมาคบกับโมได้ไม่นานแล้วก็ นหลายๆอย่างคืออันนาต้องเล่าก่อนที่อันามาไลเนี่ยเพราะว่าอันนต้องการต้องการจบประเด็นเรื่องที่หลายคนถามว่าที่คุยไม่ได้ตอกนก่อนหน้านี้นานนะไม่ได้คุยกับกติกใน,นหลายๆเรื่องที่นาสงสัยไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือการไปทํางานหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ตามออันนาได้ข้อมูลหมดแล้วซึ่งอนะันนาไม่ติดใจอะไรแล้ว คืออนเนี้ยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะฮะคือคือเคลียร์กันละเพราะตอนก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าถ้าเกิดโมเป็นอะไรไปอ่ะแล้วของจะเป็นของลูกหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะฮะไม่เป็นของก็จะเป็นของของแม่อยู่ตามเติมนะฮะคือไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องลูกเรืงนั้นคือเราไม่อยากให้คนอ่ะเอาเรื่องลูกเรื่องน้องน้องที่เป็นลูกบุญธรรมของโมเข้ามาโยงด้วย แล้ววันเนี้นะฮะไอ้นานจะบอกว่าเมื่อกี้ก็ไปดูไปดูโมไปครั้งสุดท้ายมาตอนแรกอ่ะเบิร์นไม่คิดว่าจะเป็นโมเพราะสภาพเราจำไม่ได้แล้วอะแต่พอดูในรอยสักรอยสับลูปนกอ่ะกับรอยสักบา์โคดที่ไอตัวเลขที่ข้อมืออ่ะมันใช่ ก็คือโมก็คือเป็นโมจริงๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไอ้แนวของของที่พอจะขายได้ของโมอะมาขายนะคะแล้วก็อาจจะทําบุญบริจาคก,กับทางโบสถ์หรือช่วยเด็กๆหรือช่วยอะไรก็ได้ที่โมน่าจะอยากทํเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อกี้เบิดบอกว่า สิ่งที่สิ่งที่โมจะทํามาตลอดแล้วก็พยายามทําตลอดเลยคือการช่วยสนับสนุนโบสดังนั้นเราก็จะทําให้โมสนับสนุนโบดให้โมแล้วก็ทําให้ทุกอย่างดีแล้วก็หลังจากนี้นะคงมูบอนแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติจะไม่ร้องให้จะไม่พูดอะไรอีกแล้วจะไม่ไฟ์สดแล้วจะไม่พูดอะไรกับใครอีกแล้วก็คือให้มันจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่ว่า ขอทุกคนนะคะอย่างที่บอกไปว่าขอให้แบบอย่าอย่าอย่าลงรูปที่ไม่ดีหรือว่าอย่าลงรูปที่ที่ตอนที่กู้ภัยเจอแค่นั้นพอแล้วก็อยากให้ไม่พูดข่าวอะไรที่เรายังไม่มั่นใจออกไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นข้อเสียมันกลายเป็นผลเสียกับตัวโมเองด้วยคือคนตายเขาจะได้ไปไปไปนไปไป,ไปสวรรค์แบบไม่ต้องมีห่วงว่า มีคนพูดหรือมีคนอะไรในทางที่ไม่ดีนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอนาจะมีที่อนาบอกเนาะแล้วก็ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาติดตามตลอดคือพวกเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้วตอนแรกทำใจว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะ แต่เหเหมันหยุดเราไม่ได้อะก่อนหน้าน kind of like? ี man man, ้เพิ่งคุยกันเองว่าแบบเพิ่งคุยกันอะว่าปีนี้จะดีปีนี้จะทำงานปีนี้จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองปีนี้ได้ใช้ชีวิตแล้ว คนจากความทุกข์ที่เคยกดดันตัวเองเอาไว้ว่าคนมาบูลลี่ว่าไม่สวยบ้างหรือว่าคนมาบูลลี่เรื่องปากเรื่องทางตอนนี้มันก็จบลงแล้วแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครบูลลี่โมอ,อีกแล้วแล้วก็คือทุกคนเข้าใจหมดแล้วแต่โมก็ไม่อยู่แล้ว อันนั้ไปก่อนนะทุกคนขอบคุณมากนะคะฝากทุกคนด้วยนะอย่าอย่าลงรูปที่ไม่สวยหรือไม่ดีหรือว่าถ้ามีภาพอะไรหลุดออกไปอะ่ะพยายามช่วยกันรีพอร์ตอย่าให้เขาออกไปได้หลังจากนี้ก็คืออีกเจ็ดวันรอชนะสูตรจบแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปละเพราะในส่วนของเพ,พื่อนๆกับทางฝั่งกติกผู้จัดก,การแล้วก็ทุกคนเคลียร์เมื่อกี้คุยเคลียร์นหมดละ ก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเขาก็พูดพูดแบบชาญแล้วก็เล่าได้ตรงไปตรงมาทุกประเด็นเราก็ไม่มีอะไรติดใจต่อกันแค่ตอนนี้แค่แค่สงสารโมว่าเสียดายเราซัพพอร์ตกันมาตลอดเรากำลังจะไปได้ดีอันาเองก็กำลังจะดีโมเองก็น่าจะไปได้ดีไม่น่ามาแบบอายุสั้นแล้วก็ไม่น่าจะมีจุดจบตรงนี้ แต่เราก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมครั้งสุดท้ายหรือว่าอะไรก็ตามโมคงามาอยู่พระเจ้าแล้วอยากให้ทุกคนนะจดจำโมในภาพที่สวยงามแล้วก็ภาพของความเป็นนางเอกตลอดไปวันนี้ราคุณผมชมไปแล้วสวัสดีค่ะ